ไอ้ที่เรามีความสุขและความทุกข์ทุกวันเนี้ย มันก็เกิดจากการกระทำทั้งกายวาจาใจที่เราได้เคยทำมาในชาติปางก่อน เราจึงมาเสวยบุญและกรรมเก่ามีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นต่อชีวิต เราอยู่ที่ไหนเราก็ปฏิบัติได้ เมื่อเรามีสติแค่วางสิ่งต่างๆที่เรา ประสบที่เราเจออยู่ทุกวันเนี้ย เราก็จะเข้าถึงธรรม นึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามีอยู่ทุกที่ ถ้าใจเรานึกถึงท่าน ท่านก็นึกถึงเรา ฉะนั้นเราต้องไม่เป็นผู้ที่ประมาท พระพุทธเจ้าอย่างที่ท่านพระนาคเสนได้ท่านบอกว่าบุคคลที่ เราไม่ควรที่จะไปบอกความลับ มีจำนวนเก้าจำพวกด้วยกัน มีใครบ้าง หนึ่ง พวกที่มีราคะปิดบังความลับไม่ได้ เพราะว่า ราคะก็คือความรักใคร่เนี่ย ก็ทำให้บอกความลับให้คนอื่นฟังได้ สอง จำพวกที่มีโทสะเมื่อโกรธขึ้นมาแล้วก็จะพูดความลับความจริงให้โพล่งออกมาได้ จำพวกที่สามคือโมหะ เมื่อใครพูดดีก็จะหลงเชื่อแล้วก็เปิดความลับของเราให้ฟัง จำพวกที่ขี้ขลาดเมื่อกลัวก็เปิดความลับของเราได้ จำพวกหนักในอามิส คือเมื่อมีผู้ใดให้อามิสให้เงินให้สินจ้าง ก็บอกความลับของเราหมด จำพวกที่เป็นสตรี เป็นจำพวกที่มีปัญญาน้อยเมื่อถูก ซักถามหนักเข้าก็จะมีความหักหลังคือเปิดความลับให้ฟังได้ จำพวกที่เป็นนักเลงสุราเมื่อเมาแล้วก็เปิดความลับได้โดยง่าย เมาแล้วก็ไม่รู้ตัวก็พูดออกมาแหละ จำพวกที่ชอบแต่งตัวก็คือกังวลอยู่กับเรื่องแต่งตัวอาจจะเผลอพูดความลับออกมาได้ง่าย จำพวกทารกคือเด็กๆที่มีความคิดยังอ่อนเกินไป มีอาจจะปิดบังความลับได้ ฉะนั้นคนที่ไม่อยากให้เผยแพร่ความลับหรือสิ่งต่างๆออกไปก็ควรจะเว้นจากบุคคลเก้าจำพวกนี้เจริญพร